สวัสดีค่ะ ธรรมะก่อนอาหาร
สวัสดีค่ะ ธรรมะก่อนอาหาร
สวัสดีครับ ธรรมะก่อนอาหาร
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ รัตนตยัสสะ ขอถวายความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพ แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูบูรพาธรรมบัณฑิต ขอโอกาส พระเถรานุเถระ เพื่อนสาธมิก ขอสวัสดี ลูกๆสามเณร ขอเจริญธรรมไปยัง ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ปกติ ทางวัด ก็จะมีการสัมโมทนียกถาในเวลาตอนเช้าวันนี้ วันนี้ ก็ได้รับโอกาส จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ให้มาสัมโมในช่วงเช้า ก็รู้สึก ยินดี ที่มีโอกาส มาพูด หรือว่ามาแสดงธรรมให้กับ ญาติโยมได้ฟังในวันนี้ ตอนสมัยที่ อาจารย์ยังเป็นเหมือนลูกเณรนะ อาจารย์ก็จะเล่าประวัติของอาจารย์ให้ฟังนิดหนึ่ง เพื่อ เพื่ออาจจะเป็น กำลังจิตกำลังใจของลูกเณร ว่า อาจารย์เนี่ยที่มานั่งมาอยู่ตรงนี้เนี่ย มานั่งที่ในโรงเรียนฟังเนี่ย อาจารย์มาอย่างไง มาได้ยังไง ตอนนั้นอาจารย์ก็เรียนจบป หก เหมือนลูกเณรนี่แหละ พอเรียนจบแล้วอาจารย์ก็ ไปสมัครเรียนมัธยมต้น ไปสมัครเรียนเสร็จแล้วก็กลับมาบ้าน ยายก็บอกอาจารย์ว่า ไม่ต้องเรียน อาจารย์ก็มีความคิดว่าเอ๊ะ เราเนี่ย จบแค่ป หก แล้วตัวเราก็เล็กนิดเดียวเราจะไปทำงานอะไรได้ถ้าเราไม่เรียนหนังสือ ก็เลยตัดสินใจคิดว่า ถ้าบวช เราจะได้เรียนลูกเณร อาจารย์ก็เลยตัดสินใจบวชลูกเณร อยู่ที่บ้านอาจารย์พอดีก็มีบวชเณรภาคฤดูร้อน พออาจารย์ได้บวชเณรภาคฤดูร้อนแล้ว อาจารย์ก็ได้ ท่องหนังสือ ท่องหนังสือนวโกวาท ในสมัยนั้นก็หนังสือนวโกวาทก็เล่มละห้าสิบสตางค์ลูกเณรเป็นเล่มเล่มเก่าแก่ เวลาท่องหนังสืออาจารย์ก็จะให้ไปในป่าช้าลูกเณร เป็นอุบายของท่าน อาจารย์ก็เรียนสืบมาอย่างนี้นะ ทำไมก็มีคำถามในใจว่า ทำไม ต้องให้ไปท่องที่ป่าช้าด้วย ท่านจะมีเทียนให้หนึ่งเล่ม ไม้ขีดหนึ่งกล่อง ถ้าท่องไม่ได้ห้ามออกมาลูกเณร อาจารย์ก็ไปท่องหนังสือ พอได้แล้วก็มาส่ง เป็นอย่างนี้เรื่อยไปจนว่าท่องหนังสือจบ แต่ว่า อาจารย์ที่อาจารย์อยากเรียนก็คืออยากเรียน ภาษาบาลีลูกเณร ที่อาจารย์ตั้งเป้าไว้ อาจารย์อยากเรียนภาษาบาลี ทำไมถึงอาจารย์อยากเรียนภาษาบาลีลูกเณรรู้ไหม ตอนสมัยอาจารย์ที่อาจารย์เป็นเด็กเห็น พระมหามาบ้าน เป็นมหาเนี่ยเท่ดีนะ พูดมีเหตุมีผลมีหลักการ ฟังแล้วอู้น่าเชื่อถือ เป็นมหา มันโก้ดี นะความคิดของอาจารย์ในตอนนั้นนะ อาจารย์ก็เลยบวชเข้ามาก็เลยเอ๊ะ เราน่าจะเป็นมหาเหมือนเขาบ้าง ก็เลยอยากเรียนบาลีลูกเณรอันนี้คือประเด็น แล้วถามว่า พออาจารย์บอกว่าอยากเรียนบาลีคนอื่นเขาหัวเราะนะ แม้แต่กระทั่งญาติตัวเองก็ยังหัวเราะอาจารย์เลย มันจะได้หรือมหาเนี่ย หน้าตาแบบนี้จะได้มหาเหรอ อาจารย์ก็เลยถามว่ามหาเนี่ย ประโยคอะไร เขาบอกว่าประโยคสาม อาจารย์คุยทับเลยบอกว่าโอ้เดี๋ยวจะเอาโคตรมหาเลย ว่าอย่างนั้น อาจารย์ก็เลยตั้งใจเรียนมาเรื่อย ตอนอาจารย์เป็นสามเณรเหมือนลูกเณรเนี่ยอาจารย์ไม่คิดอะไรเลยนะลูกเณรนะ เรียนอย่างเดียวครับ อาจารย์บอกให้ท่องก็ท่อง อาจารย์บอกให้ เรียนก็เรียนบอกให้ทำวาระก็ทำ แล้วก็ทำความสะอาดเนี่ยเพื่อนไม่ต้องทำหรอกอาจารย์ไปทำเองนะครับห้องไม่ต้องถึงวาระอาจารย์ไปทำเอง ตั้งใจศึกษาเราเรียนมาเรื่อยๆเป็นลำดับลูกเณร จากวินาทีเป็นนาทีจากนาทีเป็นวันจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี จากปีเป็นในหลายปี จนว่าอาจารย์เรียนจบ ใช้ระยะเวลาการเรียนสิบปีลูกเณร แต่ว่าก่อนที่อาจารย์จะเข้าไปเรียนอาจารย์ตั้งเป้ายังไง อาจารย์จะบอกลูกเณรว่า เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะเณรอ้ายเณรมอดเณรก้อง เณรวงวันเณรทั้งหลาย เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนลูกเณร อาจารย์ตั้งเป้าหมายว่าอาจารย์เข้าไปในกรุงเทพอาจารย์จะจบประโยคปธเก้า และจบปริญญาตรี อาจารย์ตั้งเป้าหมายแบบนี้ อาจารย์มีธงของอาจารย์อยู่แล้ว ในความคิดอาจารย์ในตอนนั้นอาจารย์ก็เป็นเด็กเหมือนลูกเณรนี่แหละ แต่ว่าคิด คิดเฉยๆสำเร็จไหมครับ ไม่สำเร็จ แต่ว่าถ้าคิดแล้วทำเนี่ย สำเร็จแน่นอนลูกเณร ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ ท่องหนังสือ เรียนหนังสือ สำเร็จ แต่ว่า วิธีการ จนว่าอาจารย์ได้ไปสมัครเรียนลูกเณร เอาประโยคเก้าไปสมัครเรียนในม.เกษมบัณฑิต อาจารย์ได้รับทุนไปเรียนในนั้น พออาจารย์จบ เป็นนักเรียนทุนลูกเณรเข้าไปเรียนในมหาลัย จ่ายครึ่งหนึ่งลูกเณรไม่ต้องเสียเต็มเหมือนฆราวาสนะ ฆราวาสจ่ายสามหมื่นใช่ไหม อาจารย์จ่ายหมื่นห้าครับ เป็นนักเรียนทุนลูกเณร อันนี้การเรียนของเรานะ เข้าไปลูกเณร โทรศัพท์อาจารย์ก็ไม่มี โน้ตบุ๊กอาจารย์ก็ไม่มีลูกเณร ตอนอาจารย์ไปสมัครเรียนบอก เขาถามอาจารย์ว่าอาจารย์จบอะไรมา อาจารย์ตอบว่า อาจารย์จบการบินมา จบการบินเขาว่างั้นนะ เอ้า ท่านจบการบินแล้วทำไมท่านไม่ไปเรียนการบิน เจริญพรโยม อาตมาในจบการบินสายบิณฑบาตเอกคลองสามวาโยม โอ้ท่านนี่มีมุกเยอะจังเลยนะ ตอนนี้ก็ถามต่อว่า ท่านจะเรียนคณะอะไร อาตมาเข้ามาเรียนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาตมาจะเรียนคณะอะไร ที่พอจะแมท กับ พระพุทธศาสนา ก็ได้ครูที่ปรึกษาแล้วก็ปรึกษาท่านบอกว่า ท่านมหาควรจะเรียน สาขาวิชาจัดการ คือเข้าได้หมดเลยเพราะว่าท่านเป็นพระสะดวก อาจารย์ก็เลยตัดสินใจเลย สมัครเรียนลงสาขาจัดการ ใช้เวลาเรียนสองปีลูกเรียน จบ ก่อนที่ยังนี้ยังไม่จบนะลูกเรียนนะในระหว่างคุยกันกับคนสมัครเรียน ถามอาจารย์ว่า ท่าน มีไลน์ไหม โยม ไลน์นี่คืออะไรโยม ท่านนี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ย โทรศัพท์ท่านมีไหม มีโยม เป็นเครื่องที่โทรเข้าโทรออกเท่านั้น โยมก็เลยเสริมต่อไปว่า ท่านมหา การเรียนระดับปริญญาโทนี่เขาจะส่งงานลงไปในไลน์ เขาว่าอย่างนั้น ท่านจะต้องมีไลน์นะ อาตมาสงสัยอาตมาจะต้องไปสักใช่ไหมเนี่ย โอ้ไม่ใช่ท่าน ท่านจะต้องไปหาโทรศัพท์ที่มันส่งไลน์ได้ อาจารย์ก็มีโทรศัพท์ตอนนั้นแหละที่มีไลน์ลูกเณร อาจารย์จบประโยคเก้านะถึงมีโทรศัพท์นะลูกเณรนะ แล้วยังไม่พอแค่นั้นลูกเณรยังถามต่อไปอีกว่า ท่านมีอีเมลไหม ก็เกาหัวนิดหนึ่ง โยมอีเมลนี่คืออะไร เอ้า อีเมลก็ที่เขาส่งใน คอมพิวเตอร์ไงท่าน โอ้ไม่รู้จักเลย เอาอย่างนี้ท่านท่านกลับไปวัดแล้วให้เพื่อนท่านสมัครให้ท่านนะเวลาเขาจะส่งงานเขาจะส่งทางอีเมลท่าน ก็เลยได้รู้จักอีเมล อาจารย์ก็เลยนับหนึ่งใหม่หมดเลยไลน์เล่นยังไงวะ อีเมลเนี่ยสมัครยังไง เริ่มนับหนึ่ง แล้วเข้าไปเรียนลูกเณร สองเดือนแรก เขาสอนอะไรกันวะเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยลูกเณร เหมือนกับพวกเราเรียนบาลีเนี่ยนะลูกเณร เดือนแรกๆก็มันจะเป็นแบบงึกงึกงักงัก ตอดซ้ายตอดขวางงงๆลูกเณรมันเป็นแบบนั้นนะ พอจะสองเดือนสามเดือนแล้วก็ลูกเณรก็ จะเข้าที่เข้าทางแล้ว แต่ว่า ความเพียรของลูกเณรเนี่ยอย่าทิ้งครับ เหมือนกับบุคคลที่ ตีเหล็กลูกเณร เวลาตีต้องตีตอนที่มันร้อน ตีเหล็ก ถ้าตีไม่ร้อนเหล็กไม่แกร่งลูกเณร ต้องตีในเวลาที่มันร้อน พออาจารย์ไปสมัครเรียนเสร็จ กลับมา โทรศัพท์ ที่มีไลน์เราก็ต้องไปหาอีเมลเราก็ต้องสมัคร โน้ตบุ๊กก็ต้องไปทำเพราะว่ามันทำวิจัยลูกเณรนะทำวิทยานิพนธ์นะครับ อาจารย์ก็ต้องไปเริ่มหาทั้งใหม่หมดเลยนับหนึ่งลูกเณร ฉะนั้นลูกเณร เราเพิ่งเริ่มต้น อยากให้กำลังใจลูกเณรว่า อย่าท้อในการเรียนลูกเณร ลูกเณร ยังคงอาจจะ ไม่เคยไปในต่างประเทศ บางประเทศเนี่ย ศาสนาเขาอยู่ในฝังไว้ในดินลูกเณร ลูกเณรรู้จักไหมว่าเขาฝังไว้ในดินเขาฝังไว้ยังไง ก็คือมันผ่านเนิ่นนานมาแล้วศาสนาของเขาเนี่ย มีถาวรวัตถุที่ฝังอยู่ในดิน แต่ว่าคนอินโดนะลูกเนรนะพูดถึงประเทศอินโดนีเซียนะ เขาจะเอาศาสนาของเขาขึ้นมาไว้บนดินลูกเนร แล้วเราล่ะ มองย้อนดูกับเขากับของเขาของเขานี่อยู่ใต้ดินลูกเนร เขายังมีความคิดที่ว่าจะเอาศาสนาของเขาเนี่ย ขึ้นมาไว้บนดินลูกเนร แล้วเราล่ะ จะให้ศาสนาของเราอยู่ตรงไหนดีเน้นกล้อง น่าคิดนะลูกนี้นะ นะ น่าคิด ตอนนี้เรามีโอกาส มีครูบาอาจารย์ มีที่เรียนสะดวกสบายลูกเณร อยากให้ลูกเณรตั้งใจเรียน นะอาจารย์ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ นะว่า ศาสนา ขอฝากไว้ กับ ลูกพระลูกเณรทุกรูป ที่เรามาศึกษาเล่าเรียน ในพระธรรมวินัยคำสอน ถือว่ามาถูกทางแล้ว ศาสนาสอนให้ เราขัดเกลาลูกเณรสันโดษ นะ รู้จักเพียงพอในสิ่งยินดีตามมีตามได้ลูกเณร อาจารย์ก็คิดว่า พูดมาเป็น เกร็ด ความรู้ นะ เผื่อบางรูปอาจจะคิดได้ นะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็น อุทาหรณ์สอนใจ ก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลานะสุดท้าย ท้ายสุดนี้ ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงปกปักรักษา ลูกพระลูกเณรแล้วก็ตลอดไปถึงญาติโยมทุกคนให้มีความสุข เจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ประกอบโดยชอบธรรม ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและบ่ายหน้าไปสู่พระนิพพาน ทุกรูปทุกท่าน ทุกคนด้วยเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
สวัสดีค่ะ ธรรมะก่อนอาหาร
สวัสดีค่ะ ธรรมะก่อนอาหาร
สวัสดีครับ ธรรมะก่อนอาหาร